ปัจจุบันความร่วมมือด้านความมั่นคงในกลุ่มประเทศอาเซียนพัฒนาไปรูปแบบใหม่นะครับ มีการจัดการและการรับมือกับภัยพิบัติกลายเป็นบทบาทสำคัญของกองทัพในภูมิภาค ติดตามได้จากรายงานของคุณ Panu Wongcha-um ในอาเซียนเป็นหนึ่งครับ
ภัยพิบัติจากคลื่นยักษ์สึนามิปี 2547 และพายุ cyclone nargis ปี 2551 สร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงแก่กลุ่มประเทศอาเซียน ในสองเหตุการณ์ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในภารกิจกู้ภัย คือหน่วยงานของทหาร ต่อมาอาเซียนจึงเห็นพ้องว่าต้องสร้างเครือข่ายระหว่างกองทัพไว้รับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่คุกคามภูมิภาค ทำให้บทบาทความร่วมมือทางทหารของภูมิภาคอาเซียนเริ่มเด่นชัดขึ้น เมื่อก่อนอาเซียนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความร่วมมือด้านการทหาร เนื่องจากความขัดแย้งที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น โดยเพิ่งมีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งแรกเมื่อปี 2549 หลังอาเซียนก่อตั้งมาแล้วถึง 39 ปี ปัจจุบันอาเซียนได้ริเริ่มความร่วมมือด้านกลาโหมในมิติใหม่ เช่นการปราบปรามโจรสลัดในช่องแคบมาลากา รวมทั้งการปราบปรามการค้ามนุษย์และยาเสพติดที่จะนำไปสู่ความไว้วางใจระหว่างกันมากขึ้น
เราถือว่ากิจกรรมของกลาโหมอาเซียนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเสาหลักนะครับของ การสร้าง ความร่วมมือทางด้านการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนนะครับ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้ประชาคมอาเซียนเนี่ย บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายในปี 2015 ครับ
การจัดการกับภัยพิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีในการสานสัมพันธ์และสร้างกลไกความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพระหว่างกลาโหมอาเซียนที่มีองค์กรภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการที่กรุงเทพเรื่องความร่วมมือของกองทัพอาเซียนในการจัดการภัยพิบัติโดยมีกระทรวงกลาโหมไทยบรูไนและฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพร่วมกันมีผู้เข้าร่วม 250 คนจากทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหาทางรับมือกับภัยพิบัติในอนาคต
There appears to be a working coordination between these two important institutions, the defense and the civil security organizations. And this workshop that we are holding now, the second workshop actually for the past 2 years, is designed to unify, integrate, collaborate the efforts of these two institutions, organizations, so that we can have a more effective disaster management and emergency response.
ในส่วนของสำนักเลขาธิการอาเซียนก็ต้องการที่จะเห็นการมีส่วนร่วมจากประชาชนมากขึ้น
It is important that all sectors in the government as well as in the society own this agreement. And after the entry into force in December last year, we cannot turn back. Before the entry into force, we can say that the agreement was not yet legally binding, but now it is actually the obligation of all ASEAN countries to work closer with one another.
มีทีมงานอันหนึ่งนะครับ
กระทรวงกลาโหมไทยเล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างประชาคมอาเซียนมากยิ่งขึ้นในอนาคต
จนกระทั่ง RF นะครับ ARF นะครับ ประเทศคู่เจรจาของอาเซียน ซึ่งที่
โดยมีแผนจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลประสานงานระหว่างกลาโหมอาเซียนด้วยกัน
ปีที่แล้วเนี่ย สนองรับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยมอบหมายให้ทางสำนักนโยบายและแผนกลาโหมนะครับจัดตั้งกอง อาเซียนนะครับซึ่งจะอยู่ภายในเป็นหน่วยงานภายใน สำนักนโยบายและแผนกลาโหมนะครับซึ่งก็คิดว่าใน เดือนในปีงบประมาณของ 2554 นะครับกองอาเซียนนี้ก็คงจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้การทำงาน ในเรื่องนี้นะครับมีความ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
ความร่วมมือรูปแบบใหม่ด้านความมั่นคงในภูมิภาคเป็นแนวทางเพื่อนำไปสู่เอกภาพในหมู่อาเซียนโดยก้าวข้ามความบาดหมางในอดีตที่ผ่านมา Panu Wongcha-um สำนักข่าวไทยรายงาน
กระทรวงการต่างประเทศเพื่อคนไทยก้าวไกลทันโลก